สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า อินเทอร์เน็ตดีบ่น้อมื้อนี้ มาเก็บเห็ดดำค่ะ เก็บเห็ดดำไปขายกัน เห็ดดำโล70เห็ดขาส้มโลละ40ราคาต่างกันแทบครึ่งๆเพราะว่าช่วงนี้ฝนขาดโดนค่ะเห็ดดำจะบ่ค่อยมี เขาก็เลยลดเขาก็เลยขึ้นราคาเห็ดดำบ่ค่อยมีเขาเลยขึ้นราคา ลูกน้อง กับเป้คู่ใจ พี่เห็ดเฮา ดูสักก้อน มันค่ะ เป็นแผงๆอยู่นะคะเป็นเห็ดดำทั้งหมดเลย เนี่ย คือแบบว่า ดกปานว่านไว้อะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าทรัดคันทาเลนล่ะ เห็ดดำ ว่าคนป่ามักเอิ้นเห็ดดำนะเลยเอิ้นเห็ดดำน้ำคนป่าบึ้ยบึ้ย <laughs> เห็ดดำเห็ดเหลือง เยอะมาก เป็นแผงมาก เป็นแผงเป็นแผงเลย เยอะแบบเยอะแบบเยอะเยอะอะเยอะสุดๆอะ ปุ่น บอกค่ะเป็นแผง เป็นแผงกากซากอยู่นั่นแม่นหมดเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวตัดกันเดี๋ยวตัดกัน อ้าวฝนที่ตกห้ามหัวเฮาติลิโอ เหยียบซาเห็ด <laughs> บางคน บางท่านั่งเตรียมเก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวเด้อ วินวินหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ วินวินหน่อยหนึ่งเด้อ จะประมาณนี้ ดูดีหู แต่ว่าเขาว่ามื้ออื่นอาจจะฝนตกค่ะ มื้อนี้ก็ครึมๆหน่อยนึง เห็นน้องว่าฝนสิตกแต่มื้อนี้แล้วว่าซั่นเด้ แต่ว่า มือถือแม่ขวัญมันบ่ขึ้นว่าฝนสิตกนะ ว่าครึมซื่อๆแต่ว่าครึมกะมีแดดหน่อยๆ นี่ก็ตั้งหัวซะเลย คือแบบราคาดีมากน่ะ 70นี่คือราคาแบบสุดๆอะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนลงมานี่เห็ดหลายก็สิราคาลงจ้ะ เพราะว่าที่เก็บขายเคยลงมาถึงแบบ20อะไรประมาณเนี้ย มันเห็ดมันแห้งช่วงนี้แต่ว่าป่านี่เห็ดสดดี น้ำหนักก็โอเคเลยค่ะ ชื้นดีอยู่ ชื้นดีอยู่ มันอยู่ในหญ้ามอสไง มันก็เลยความชุ่มชื้นก็เลยไป เก็บทีละหอบจังซี่ล่ะค่ะ เมื่อวานเก็บขาส้ม เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งจ้ะ ที่แม่ขวัญมาถ่ายทอดสดบ่ตอนเข้ามาแล้วก็เก็บเห็ดแกะ เก็บเห็ดแกะแล้วก็ โอ้ย เกือบมันเหยียบ เมื่อวานแม่ขวัญเก็บเห็ดแกะ อุ้ย แล้วก็ย่างเข้ามาทางในก็มาพ้อเห็ดดำมา เห็ดขาส้มมั้งสิ เห็ดดำเห็ดขาส้ม ก็เลยเก็บขาส้มไปก่อนเด้เมื่อวาน ราคาผัดถืกสันเด้บัด ขาส้มก็ถืกจนว่าเมื่อวาน เสียความรู้สึกหลาย บื้อ เมื่อวานขาส้มได้บัก 4 โลครึ่ง รวมเห็ดหนังไก่ รวมเห็ดหนังไก่ได้เป็น 5 โล มาโล 40 ซ้ำกัน ได้แบบว่าเท่าใด 200 โคน 200 โคนก็จะประมาณ 700 กว่าเนาะ 700 ประมาณ 750 740 นี่ มื้อนี้ก็เลยใส่แบบกางเกงกันน้ำมานำ กางเกงกันฝนนะ กันน้ำ กันฝน เดี๋ยวสิได้นั่งตัดสำบายสำบาย สำบายขึ้น สำบายขึ้นไปแล้ว สิได้จุเข่าลงจั่งซี้นะ สิแบบสุดๆ โอ้ย มดก็หลาย ลืมข้าว บ่ได้เอาแบบนั่น เครื่องแบบไล่ยุงมานำแหม เบิ่ง เบิ่ง เจ้าเบิ่ง โพดโพบักโมบักแตงนี่แหม เห็นพระเจ้าไปขายเมื่อวานก็มีแต่ช่วงจังซี่ละ น้อยๆ แห้งๆ โอ้ย มึงเจ้าเบิ่ง หนักดีอยู่ หนักดีอยู่ เห็ดแม่ขวัญ พุ่นอีกถังหนึ่งค่ะ อัน พุ่นมาเจ้าเบิ่งเห็ด ปันว่านไว้ ปันว่านไว้ค่ะพุ่นกักซากไว้เลย แบบเยอะเยอะ ว่าอย่างว่าหันลืมซ้ำ มื้อนี้เอาแนวลากมานำมัน ไกลไกลจากหมองจอดรถค่ะ มันหนักไง เมื่อวานขนาด4-5 โลเมื่อวานแบกออกแต่แบบ แขนปวดน่ะมื้อนี้แขนปวดอ่ะ โอ้ค่อนข้างเปราะค่ะเห็ดมื้อนี้ โอ้ยดอกน้อยๆก็มี ดอกใหญ่ๆก็เยอะ นี่ เดี๋ยวคุยนำค่ะแป๊บ เฮาตัดดอนนี้แล้วเฮาค่อยคุยกันเนาะ งามเลยหัวก็เกิดกระไรนี่ ซุ่มนี้ละหัวก็ขึ้นมาแบบ กระเด้งกระเด้งน้อยนึง เบิ่งตะเมาะแต่แมะอยู่นั่นบ่ได้เก็บ จังสิก็ใหญ่เติบ ยังวะพุ่น แม่นหมดค่ะกักซากเป็นแถวอยู่น่ะ กักซากเป็นแถวเลยเห็นไหม มันกล่องคนสิหัวด่วนนี่ มันอยู่ในหยามอดแหมมันก็เลยชุ่มดี ก็สั่นก็แห้งจนว่า เพราะว่า ฝนขาดไง แต่ว่าซุ่มนี่มัน คล้ายๆกับน้ำท่วมพื้นที่นี้มาแล้วค่ะ เราก็จะตัดกันทีละหอบนะจ๊ะ เห็ดดำพุ่น แม่นหมดพุ่น เดี๋ยวมัน ไม่ธรรมดา ขากันใหญ่บ่ธรรมดาเลยจ้ะ ดึงมาก็บ่มาเห็ด นี่เบิ่ง โพดโพดเด้ โรดโรบักหม้อบักแตงไงเด้ แต่ว่าแบบว่าถ่ายทอดสด บางเทื่อนะคะมันแล้วแต่อินเทอร์เน็ตภาพมันจะบ่สวยปานใด ก็ให้เบิ่งบรรยากาศพอประมาณ ความแบบ เยอะอลังอ่ะเยอะอลังอ่ะ ขาก็จะเง่าเติบ โอ้ย จะสิหนีบฮอดถุงมือเจ้าของนี่แหละค่ะ ต้องเก็บเลยช่วงนี้โลราคาดีแหมโล 70คือ เรียกได้ว่าสูงสุดอะสูงสุดของราคาเห็ดดำแล้ว เพราะว่าแล้งมาประมาณอาทิตย์หนึงแล้วค่ะ มื้ออื่นเขาว่าฝนสิตกจักสิตกบ่ตกแล้งมาประมาณอาทิตย์หนึงแล้ว มันก็เลยนี่แหละ ก็เลยราคาดี ถ้าเฮาหาพ้อหม่องก็จั่งซี้แหละค่ะ เยอะเยอะ เห็นพี่มันเก็บมาขายดอกจั่งซี้เด้เมื่อวานเนี่ยแห้งนำบ่แม่นน้อยอย่างเดียวแห้งนำโอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เฮาได้ชุ่มๆเลย แต่ว่าอันยุ่งนี่ตี้นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็จะเก็บกันต่อไปเบ้ยเฮ้ยเหงื่อแตกแล้ว พี่มาเจ้าเบิ่งพี่ พี่มันหลีอยู่พี่ พี่อะบ่ธรรมดาเลยนะเนี่ยนะพุ่นแม่นหมดน่ะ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 พี่เป็นแผงพี่อ้อมคางอ้อมเอวเลย คือผู้ใดละว่าเนี่ยเห็ดได้ล้อมคุณไว้หมดแล้วเนี่ย อีหลีเบิ่งดูหมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> ลีโอไปทางไหนบ้าน <laughs> ลีโอ เก็บเห็ดดำมันบ่ได้ย่างไงลีโอก็จะเบื่อเบื่อหน่อยนึง เบื่อนั่งเฝ้าอีแม่ก็จะแล่นแล่นแล่นนำหมู่นี้ยุ่ง ยุ่งยุ่งหาม ยังวะก็ยังวะยังว่าประมาณแบบว่า เห็ดได้ล้อมคุณไว้หมดแล้วนะครับสวัสดีค่ะ คุณจริยาสวัสดีค่ะ ดีค่ะ คุณยายจากทางอังกฤษ เอ้ยอังกฤษบอกคุณยายลันทมสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ คุณนานาสวัสดีค่ะ ดีค่ะ คุณมณีรัตน์คุณมารี มารีโฟนอ๋อมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ คุณวันทอง คุณธัญญาลีโอหล่อคือเก่าครับ เห็ดดำเยอะมาก สวัสดีค่ะ คุณอาชีรสิทธิ์มาแล้วมาแล้วมื้อนี้เมื่อวานเพิ่นว่าบ่ค่อยไลฟ์สดก็เลยไลฟ์อีกจักหน่อยจ้ะเดี๋ยวไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวก็จะตัดไปเรื่อยๆถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งค่ะความอลังการสวัสดีค่ะ พี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปียมาด่วนเลยมาด่วนเลยสวัสดีค่ะคุณอรุณีว้ายุ่งมาหลายแท้ <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ เยอะเยอะเยอะสวยด้วยนี่ว่ะวาริโอซอยยุ่งอย่างเดียว ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสาวอุดรสวัสดีค่ะ คุณป้าปราณีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวอุดรบนเฝ้าจ้าเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวไปขายกันมื้อนี้เดี๋ยวอัดเป็นคลิปให้เบิ้งค่ะ ขาส้มตัดเมื่อวานนี่ไปขายแล้ว แต่ว่าตัดต่อคลิปบ่ทันได้แล้วจ้าเดี๋ยวได้เบิ้งสวัสดีค่ะ คุณชทาลักษ์บ่จ้าชทาลักษ์คอยก็อ่านไปเรื่อยเด้ขาส้มอู้ยถือจนว่าสวัสดีค่ะ คุณมานิด โอตะกร้าใหญ่เด้อมื้อนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณโฮมสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ คุณดารุณี คุณชัยภูมิโฟกัสผู้ใดเนาะเยอะเยอะจริงสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ลูกน้องข่อยเสียโอ้ลูกพี่ข่อยเสีย ลูกพี่เสียไปทางไหนวะได้ยินเสียงเฮาโอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันไหมเดี๋ยวแม่ขวัญอัดเป็นวิดีโอ ให้เบิ่งแล้วกัน ตอนเก็บตอนหยังสิค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเหงื่อแตกซก เก็บแป๊บเดียว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดี ดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณป้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกผู้ทุกคนจ้า ดูแลตัวเองด้วยจ้า